ทุกครั้งเมื่อผมได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ผมจะไปถึงที่เกิดเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน แต่ถ้าท่านมีความรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากเหตุเพลิงไหม้ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านเอง วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาตัวรอดจากการเกิดเหตุเพลิงไหม้ เมื่อเราเข้าไปอยู่ในอาคารไหนก็แล้วแต่นะครับ เราต้องรู้ลักษณะกายภาพของอาคารโดยรอบนะครับ เส้นทางเข้ามีกี่ทาง เส้นทางออกมีกี่ทาง ถ้าเราไม่มีการหาข้อมูลของการเข้าออกไว้เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ สัญชาตญาณของมนุษย์ก็จะหนีออกทางเดียวกับช่องทางเข้า ก็จะเกิดการสูญเสีย ปกติตามกฎหมายจะมีป้ายทางหนีไฟอย่างน้อยสองป้ายที่เราสังเกตเห็นได้ตลอดเวลา พยายามสังเกตดูสัญลักษณ์ของป้ายหนีไฟ ว่าจุดที่เราอยู่เส้นทางหนีไฟทางใดที่ใกล้ที่สุด และในกรณีที่ทางหนีไฟทางนั้นเกิดปิดกั้นไม่สามารถหนีได้เราสามารถไปทางหนีไฟสำรองได้ในเส้นทางใด ในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ ถ้าไม่มีกลุ่มควันก็สามารถใช้การเดินเร็ว เข้าสู่เส้นทางหนีไฟและลงสู่พื้นล่างได้โดยปกติ แต่ในกรณีที่ออกมาแล้วเจอกลุ่มควัน ให้ใช้วิธีการก้มต่ำหรือคลานเข่าชิดทิศทางใดทิศทางหนึ่งของห้อง โดยใช้หลังมือสัมผัสผนังไปเรื่อยๆ จนพบกับขอบประตูหรือขอบหน้าต่าง ก็จะใช้เป็นช่องทางในการหลบหนีออกจากห้องที่เกิดเหตุได้อย่างปลอดภัยครับ ขอแนะนำให้หนีไฟลงสู่พื้นล่างเท่านั้น ไม่หนีไฟไปอยู่บริเวณชั้นดาดฟ้า เพราะกลุ่มควันและความร้อนจะลอยตัวขึ้นสู่ด้านบน อาจจะก่อให้เกิดอันตราย และการได้รับการช่วยเหลือเป็นไปได้อย่างล่าช้า ไม่แนะนำให้ใช้ลิฟต์เพราะเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้อาจจะก่อให้เกิดการลัดวงจรของกระแสไฟฟ้าและเกิดลิฟต์ขัดข้อง อาจจะเกิดการติดค้างอยู่ภายในและเป็นอันตรายได้ครับ และในกรณีระหว่างการหนีไฟเกิดมีไฟไหม้ลุกติดลำตัวขึ้นมา ให้ใช้หลัก stop drop roll คือให้หยุดนิ่ง ใช้มือทั้งสองข้างปิดบังใบหน้าของตนเอง สาเหตุที่ต้องปิดเพราะเป็นการทำให้ใบหน้าอับอากาศ ถ้าเกิดมีไฟลุกไหม้บริเวณใบหน้าไฟก็จะดับ และเพื่อป้องกันอากาศร้อนเข้าสู่ทางเดินหายใจ เพราะการหายใจถ้าเราหายใจเอาอากาศร้อนเข้าไป จะทำให้ทางเดินหายใจเกิดการติดเชื้อ และมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ครับ ล้มตัวลงไปนอนกับพื้น กลิ้งไปทางซ้ายสามรอบ กลิ้งไปทางขวาสามรอบ จนกว่าไฟดับครับ ในกรณีที่เราได้กลิ่นแก๊สสิ่งที่ควรทำอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดใดที่เปิดอยู่ห้ามปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ปิดอยู่ห้ามเปิด เพราะทุกการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าจะก่อให้เกิดประกายไฟและเกิดการจุดติดระเบิดของแก๊ส แอล พี จี ได้ครับ ต่อมาให้หาจุดที่รั่วไหล ถ้าสามารถปิดวาล์วได้ก็ให้ทำการปิดวาล์วโดยหลักของการปิดวาล์วถ้าคนถนัดขวาครับ ให้จำว่าหัวแม่โป้งครับมีลักษณะใหญ่นิ้วก้อยมีลักษณะเล็กการปิดวาล์วให้หมุนจากใหญ่ ไปน้อยนะครับจากมากไปน้อย การเปิดวาล์ว หมุนจากนิ้วก้อยมานิ้วหัวแม่โป้งจากน้อยไปมาก เป็นหลักง่ายๆในการเปิดและปิดวาล์วแก๊สครับ และในกรณีที่ไม่สามารถปิดวาล์วแก๊สได้วาล์วแก๊สมีการชำรุดให้นำถังแก๊สออกมาสู่พื้นที่โล่งและโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต่อไปครับ ถังดับเพลิงที่เราใช้โดยการทั่วไปมีหลายชนิดนะครับก่อนที่ท่านจะจัดหาถังดับเพลิงมาใช้ภายในครัวเรือนหรือสถานที่ทำงานของท่านท่านต้องรู้ก่อนว่าความเสี่ยงของเชื้อเพลิงที่อยู่ในสถานที่นั้นๆคืออะไร โดยกำหนดเป็นชนิดของเชื้อเพลิง A B C D และ K เมื่อท่านทราบว่าเชื้อเพลิงที่มีความเสี่ยงกับการเกิดเพลิงลุกไหม้เป็นเชื้อเพลิงประเภทไหนดูข้างถังดับเพลิงที่ท่านต้องการซื้อจะมีสัญลักษณ์กำกับอยู่วิธีการใช้ถังดับเพลิงคร่าวๆจะมีหลักในการใช้สี่ขั้นตอนคือดึงปลด กด และส่ายขั้นตอนที่หนึ่งดึงสลักออกมาจากคันบีบสองปลดสาย สามกดคันบีบและฉีดสารดับเพลิงไปที่ต้นเพลิงสี่ส่ายใช้การส่ายหัวฉีดให้ครอบคลุมบริเวณที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ทั้งหมดและการฉีดให้ฉีดต่อเนื่องจนกว่าจะหมดถังการเรียนรู้เพื่อเอาตัวรอดจากเหตุเพลิงไหม้เป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะต้องเรียนรู้ไว้และส่งเสริมให้บุคคลรอบข้างบุคคลที่เรารักมีความรู้ในเรื่องนี้ถ้าทำได้ตามหลักนี้เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ท่านจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นั้นๆได้ครับ